สวัสดีครับวันนี้เราจะ มาพาพี่น้องเฮ็ด หมกหม้อปลากดด้วยครับเด้อพี่น้อง อ่านี่ปลากด เขาซื้อมาเนาะครับเนาะกิโลละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับ มาเบิ่งเครื่องปรุงมีอย่างเนี้ยครับ นี่ครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด นะครับเดี๋ยวเฮาสิทุบใส่เลยเด้อครับเด้อ ตะไคร้ใบมะกรูด ข่า ทุบแล้วหั่นใส่เด้อครับไม่มีคนจับกล้องให้เอาสิละ ลูกทุ่งสิละ หม้อไปเลย หม้อไปเลย นะครับ เดี๋ยวทุบใส่อีกอย่างหน่อยก่อนครับ ตะไคร้ใบมะกรูดไปแล้วครับอันนี้เป็น ผักอีตูครับ เดี๋ยวเขาสิ ไว้ตบท้ายนะครับเนาะ พริกสดนะครับเด้อใส่พริกสดเข้าไปครับ หรือว่าผู้ใดที่ตำก็ได้ครับสามารถตำข่าตะไคร้ร่วมกันก็ได้แล้วแต่ผู้ใดสะดวกนะครับเนาะ พอดีมือเดียวครับสามารถเฮ็ด อันนี้สูตรนี้กระแทบกันครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดนี่ ใส่เข้าไปเลยพี่น้องเรียบร้อยแล้วง่ายปะ ด้วย ผงชูรสครับ ผงชูรส แล้วก็ ใส่น้ำปลาแดกนี่ครับไปสองช้อนครับ แค่นี้พอเพราะว่าเครื่องปรุงเขามีทำนี่ เดี๋ยวเขาจะเอาน้ำเติมจังหน่อยนะครับเนาะ เอาไปข้างหม้อเลยครับ แหมขึ้นแก๊สเลย เดี๋ยวเขาจะเติมน้ำลงไปจังหน่อยครับเดี๋ยวพ่อเลี้ยงหาน้ำก่อนไม่มีน้ำ ใจเย็นเด้อพี่น้องเด้อพอใจห่อน ของดีดีๆต้องใจเย็นอย่าพา เดี๋ยวเขาที่
บอกหน่อยได้
เติม
ถือมือหนึ่งถือเบ็ดพร้อม ได้เกณฑ์ทหารบ่ล่ะ
เติมน้ำให้มันพอ พอถ่วมถ่วมปลาเด้อครับเด้อทำนี่พอ วันนี้เขาจุดแก๊สเลยครับบัดนี้ ใจเย็นเด้อเดี๋ยวจุดแก๊สก่อนจะฝากกดขาม แก๊สแล้วเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเขาที่เอาหม้อมาปิดไว้ครับเพื่อที่ให้มันฟดอ้ว จนปลาเปื่อยครับ ส่วนนี้ไม่ต้องปรุงหยังเพิ่มครับแซ่บเลยนี่ บอกตรงๆครับ เอาไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน อันนี้เฮาบ่มีฝาปิดหม้อครับเฮานี่ปิดแทนเฮาเปิดเบิ่งพี่น้องมายาม โอ้ยฝุดอ้วบๆจะแซ่บ เดี๋ยวรอทีมงานก่อนนะครับเด้อ เอาสอนมาเมื่อกี้ใส่ข้าวคั่วไปหน่อยนึงครับ ตักน้ำราดข้าวคั่วกัน ก็ต้องสูนมันไหลครับเนี่ย ของใดบ่ถึงน้ำเขาก็กดกดลงให้มันถึงน้ำครับ ก็ต้องใช้น้ำหลาย แค่นี้แค่นี้พอ อู้ลืมหอมแดงวะ หอมแดงนี่ของแซ่บด้วยครับเนี่ย เอ้ทีละครับ ผักอีตู้เข้าไปเลยครับนี่ ผักอีตู้ใส่เข้าไปหอม สูตรนี่ บอกเลย ถ้ากินดังถึงทั้งฟ้าเทพบดลงมากินน้ำหล่นนี่ ขนาดสุดนี่ ปลากดกับไข่เนาะโอ้เจ้าคือ หูจะของเสียบสวะ เสื้อ เอาไปเท
เดี๋ยว
โอ้
นี่สิห้อยขึ้นให้จับห้อยนี่
เอาเอามีดอกอัน ทางนี้มันยกเลย ผมเลยเด้อ เฮ้ย
ไอ้ตู้ยังทันได้สุด
สุกแล้วเทแล้ว อ๋อ เฮ้ย เว้ย
กินไม่ยาก
เฮ้ย
หากันมาก โอ้มันติด เอาซ่อนมาขวดไหมเอานี่ จนไม่สิไม่โมยังโมโหเรื่องอยู่
อืมไว้น้อยเดียว เออใส่ไป นัวเลยครับเนี่ย
ไม่ไม่เอา
เสียบ เออ กระเบือดพอดีเลย ปลากดไข่ครับ